นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ดิเมียบเอ็ดเดดเลย พี่น้องเห็นบ่ครับ สบายสบายแบบลูกอิสานสวัสดีครับ อยู่กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮาครับพี่น้องมาเนี่ย ฝนตกแล้วครับชุ่มช่ำครับพี่น้องคน ครับ น้ำให้นาก็หลายครับ ตั้งจังหวัดอุบลเด้อครับ เอื้องกระห้องกังเว้นบัดนี้ ครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนา นะครับ อู้น้ำหลายครับผม หญ้าสงสัยสิตัดบ่ได้แล้วครับผม น้ำท่วมหญ้า นะครับพี่น้อง เขาว่านไปหมู่บ้านนี่ก็ ท่วมหมดแล้วครับ ครับพี่น้อง โอ้ยครับพี่น้อง ท่วมเขาผมเบิดล่ะบ้านไปหมู่บ้าน บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮาครับ งัวก็บ่ได้ออกแล้วครับ งัวขังคอกแล้ว บรรยากาศ นาสุ่มไก่เฮา นี่ครับพี่น้อง น้ำไหลนำทางเลย นี่ครับ น้ำไหลตัดๆเลย บรรยากาศท้องนาครับพี่น้องพาชมน้ำครับน้ำท่วม หลังจาก ตกมา ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามครับนี่ตัวสามนี่แห้ง อิ่มโตครับดินเพิ่นอิ่มโตก็เลย น้ำก็เลยท่วมเร็วครับ ท่วมให้เขาเบิดเลยครับ ครับพี่น้อง กบฮ้องสนั่นครับท่านผู้ กบฮ้องกบฮ้อง เห็นครับพี่น้องเบิ่งน้ำท่วมเขาท่วมเขาบ้าน นี่ครับ พาชม ฝนตกทางจังหวัดอุบล ท่วมเบิดทุไร่เลยครับ ท่วมตาดตาดเลย ครับพี่น้อง ตกตอนเช้าครับ บรรยากาศดี นะครับพี่น้อง ตกแห้ง กบเขียดก็ฮ้องสนั่นเลยครับ จะพาไปฟังทางผู้เบิ่งฮ้องอยู่ไส ครับเนาะ สิพาย่างมาฟังเสียงฝน นี่ครับ ท่วมหญ้าเลยครับพี่น้องแถวนี้ก็ได้ ตัดให้งัวไว้แล้วครับมื้อนี้สงสัยสิได้กิน เฟื่องกินฟางนี่แหละครับ ถ้าอย่างกระท่วมกันครับ บรรยากาศท้องนา ให้ชมกันครับอุปสรรคในการ ทำนาเฮา ก็รอฟ้ารอฝนนี่แหละครับ เจ้าหน้า ครับ โอ้ฟ้าก็ฮ้องแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังจากฝนตกเมื่อเช้านะครับ ค่ำแลงมากกบก็จะฮ้องสนั่นจังซี่แหละครับต้องให้ท้องนาเฮาครับพี่น้อง ได้ยินบ่ครับ ครับ พาพี่น้องเลาะทุ่งกลางคืนฟังเสียงกบครับ กบอึ่งฮ้องสนั่นเลยครับพี่น้อง กลางคืนกลางคืนมาครับช่วงตกค่ำแลงมาครับฝนตกเมื่อเช้านี่ครับนะครับ กบก็ฮ้องสนั่นเลยครับ มันต้องให้ตรงหน้าเฮาครับพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ ไต่กบไต่อึ่งนะครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับผม นี่ครับวิธีการหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับ ได้ยินเสียงกบบ่ครับ นะครับ เสียงกบฮ้องสนั่นอยู่ครับพี่น้อง ว่าน้ำตีครับหลายซะเหลือเกิน มันต้องมีแหหน่อยครับแบบนี้ ลองเบิ่ง มีเห็นเพิ่นบ่ เห็นบ่ครับพี่น้อง เป็นเขียดยังบ่นี้ โอ้ยบัดบ่นี้มันเป็นเขียดขายาวครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ยเห็นแต่ตามันเป็นเขียดขายาวซ้ำ ครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศกลางคืนไต่กบครับย้อนยุค ฮ้องสนั่นครับ น้ำไหนาผัดหลายแห้งครับพี่น้อง สิได้ยักตัวบ่บูดิบ่มีแหมานำครับ นี่ครับพี่น้อง ฟ้ากระเดือมมาอีกแล้วครับ สงสัยฝนสิตกอีกอยู่ อยู่นี่เห็นแต่ตาเป็นกบหรือไม่ยังนี่ นี่ไทยให้เบิ่งครับพี่น้อง โอ้กบใหญ่ครับพี่น้องเห็นบ่ดิเมียบเอ็ดเด็ดเลย พี่น้องเห็นบ่ครับ บ่ได้จัดสากเลยครับ อื้อ ปะโถครับพี่น้อง กบอีหยังคือโพดแท้ เปิด แมบใหญ่ครับพี่น้องอยู่น้ำตื้นตัวนี้ฟุกพอดีครับ เฮ้ยมันมาแล้วครับ ไล่ทำทายเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ หาอยู่หากินแบบอีสานเฮา สิไต่ยังสินะครับน้ำทองไห้ทองหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวหาบางคนอีกครับพี่น้อง มันอยู่ท้ายให้เบิ่งอีกครับ อู้มันเมาออกหลายแล้วครับพี่น้อง มาหาแสงไฟ หมอแบตผม ตอมเต็มเลยครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างหากบบางอีกนะครับพี่น้องไหนมาแล้วครับมันมาแล้วนั่นแต้ม พาพี่น้องย้อนยุคเบิ่งวิถีชีวิตหาอยู่หากินเฮาครับ อีสานบ้านเฮา หลังจากฝนตกมาเมื่อเช้านี่ครับ นะครับ ประมาณนี้แหละครับ ค่ำแลงมากก็หาอยู่หากินครับชีวิต อีสานบ้านเฮา ไต่กบไปซั่นนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็ได้อยู่ได้กินครับผม ครับ คลิปหน้าลูกอีสานสิพาเฮ็ดหยังนั่นก็ติดตามต่อไปครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ครับคลิปนี้สวัสดีครับ